อีพีจี เตรียมเปิดขายหุ้น ไอ พี โอ เจ็ดร้อย ล้านหุ้นในปลายปีนี้นะคะ เพื่อระดมทุนขยายฐานการผลิต แปด แห่งทั่วโลก ตั้งเป้ามีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทใน ห้า ปีค่ะ บริษัท อีสเทิร์น โพลีเมอร์ กรุ๊ป จำกัดมหาชนหรือ อีพีจี ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โพลีเมอร์และพลาสติกแปรรูปชั้นนำ ยื่นแบบไฟลิ่งต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เพื่อขออนุญาตเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัทต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ จำนวน เจ็ดร้อย ล้านหุ้น ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา คาดว่าจะสามารถเปิดขายได้ภายในปลายปีนี้ โดยหลังจากเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ กลุ่มวิทูรปกรณ์จะลดโครงสร้างการถือหุ้นจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายปันผลไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิตามงบการเงินรวมของบริษัท มีธนาคารไทยพาณิชย์เป็นที่ปรึกษาทางการเงินปัจจุบันบริษัทมีทุนจดทะเบียน สองพันแปดร้อย ล้านบาท ทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้ว สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท การระดมทุนครั้งนี้เพื่อขยายกำลังการผลิต รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมพลาสติกแปรรูป ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัทมีแผนใช้งบลงทุนอีก แปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตในฐานการผลิต แปด แห่งทั่วโลก ได้แก่ไทย สหรัฐอเมริกา เยอรมนี อินเดีย รัสเซีย สวิตเซอร์แลนด์ และจีน สอง แห่ง ตั้งเป้ามีรายได้ หนึ่งหมื่น ล้านบาท หรือเติบโตไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นับจากนี้
ก็ถ้าเป็นการเติบโตด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดก็มีสิทธิ์นะครับที่จะก้าวไปสู่ระดับหมื่นล้านได้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของภายใน ห้า ปีเนี่ยโอกาสเติบโตตอนนี้เราก็ หกพันเจ็ดร้อย เจ็ดพัน เข้าไปละใช่ไหมครับ มันก็ย่อมที่จะขึ้นมาในรูปแบบของประวัติที่เราเติบโตขึ้นมา จะเห็นได้ชัดจากทั้ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก เทียบกับปี สองหนึ่ง สองสอง สองสาม ที่ผ่านมาของเราโตกันแบบเส้นที่เห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่ามันจะมีการเติบโต มากขึ้น
ส่วนสถานการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาไม่กระทบมากนัก เพราะได้ปรับสัดส่วนการจำหน่ายในประเทศและส่งออกจาก ห้าสิบต่อ ห้าสิบ เป็น สี่สิบต่อ หกสิบ รวมถึงในปีนี้รัฐบาลมีโครงการลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐาน ทำให้ภาคเอกชนมีความมั่นใจในการลงทุน จึงเชื่อว่าปีนี้บริษัทจะเติบโตไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนที่มีรายได้อยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท